สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yyAmroll นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ Jinny ลองของ นะคะทุกคนวันนี้จินก็จะมา REVIEW คีย์บอร์ดจากแบรนด์ไทยนะคะ ก็คือแบรนด์ LOGA นั่นเองนะทุกคน เอ๊ะทุกคนก็คงสงสัยว่าแบรนด์อะไรวะนะ แต่อันนี้มันเป็นแบรนด์คนไทยทำนะทุกคน นี่เดี๋ยวจินจะเอามาให้ดู รูปร่างหน้าตาของคีย์บอร์ดที่จินจะมา REVIEW ในวันนี้ ยังอันนี้กล่องเฉยๆนะ เห็นไหมว่า แบรนด์ LOGA อันนี้เป็นเหมือนลายกระหนกนะคะทุกคน คนไทย ทำ ก็คือชื่อรุ่นว่า Asura Pro นะคะ Asura Pro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนไทยทำอ่ะทุกคน คือก็ไม่ได้แบบน้อยหน้าไปต่างประเทศเลยนะ แล้วก็สิ่งที่จินได้มาอีกก็คือเป็น keycap ที่เขาจะให้มา custom เอาเองนะคะ ก็เป็นของ Spacebar ค่ะทุกคน เป็นเหมือนฝุ่น หนุมานคูฝุ่นหรือเปล่าก็ไม่แน่เอ้ย เออทุกคนมันเป็นแกะเลยนะ <laughs> แกะเลยนะ <laughs> แกะอาจจะแกะ จะเป็นแบบลาย เหมือนใครตีกันอยู่อะค่ะ นี่ เป็นลายเหมือนมีลิงกับอะไรฆ่ากันหรือยักษ์หรืออะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกจินคิดว่าเป็นฝุ่นแบบเป็นแค่ควันลอยๆ แต่คือพอมานั่งดูจริงๆก็คือเป็นลายไทยนะ เฮ้ยถือว่า create มากๆ แล้วก็สิ่งที่จินได้มาอีกก็คือเป็นแมสนะคะ ป้องกันโควิด เป็นโลโก้ของ LOGA นั่นเอง แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วย Gamer is not a crime นะคะผม เฮ้ยกระเป๋าดีเลยเดี๋ยวจินจะเอาไปใช้เพราะว่าช่วงนี้จินชอบซื้อของเยอะมากๆ แล้วก็ไม่มีถุงผ้าใช้เลย ดีมากๆเลยค่ะ รักโลก เดี๋ยวเราจะมาดูคีย์บอร์ดกันเลยนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไป let's go ตอนนี้ก็เปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ ก็คือขาวไปหมดเลยตอนนี้ เสื้อจินก็ขาว คีย์บอร์ดจินก็ขาว ไหนดูสิ ขาวขนาดไหนเชียก็เปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีคู่มือตรงในกล่อง เขียนว่า Asura Pro แล้วก็จะมีสายนะคะ สายไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์เป็น Type C กับ USB มีอะไรอีกไหมอ่ะ เอ้ย อันนี้เป็นตัวแกะ keycap ค่ะทุกคน แล้วก็ให้สวิตช์มานะคะ ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอยู่นะทุกคน แล้วก็คีย์บอร์ด อันนี้จินไม่เรียกว่าพระเอกละกัน จินจะเรียกว่านางเอกของเราในวันนี้ เพราะว่านางเป็นตัวสีขาวเนาะ อุ้ย ขาวมาก สวย เอาให้ดู สวยจริง คือปกติเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คีย์บอร์ดสีขาวหรอก เพราะว่าตัวเองสกปรกเนี่ยแหละ <laughs> อันนี้จะมาลองใช้คีย์บอร์ดสีขาวครั้งแรกอีกแล้วเหมือนกัน แล้วเขาก็เคลมไว้ว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีวันเบิ้ลด้วยนะ เขาบอกมา แต่คือก็ต้องลองต่อไปว่ามันเบิ้ลหรือเปล่า แล้วก็สวิตช์นะคะ จะเป็นสวิตช์ของตัว Flaretech ค่ะ เขาบอกว่าจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ Cherry Switch นะ แต่อันนี้จะไม่ใช่ Red Switch นะ ทุกคนจะเป็นตัว Purple ตัวสีม่วง เดี๋ยวจินจะแกะมาให้ดู ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไม่หักใช่ไหม <laughs> คือเขาไว้ใจผิดคนหรือเปล่าว่าที่แกะ keycap นี่มันจะไม่หักคามือจินใช่ไหมจินเคยใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ แกะคีย์บอร์ดออกมาแล้วคือคีย์บอร์ดมันหักออกมาเลยกับมือจินอะปุ่มหักออกมา โอเค จินจะแกะตัว spacebar แล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่า เราจะเอา spacebar ที่เขาให้มาใหม่อะใส่เข้าไป <laughs> จะหักไหมเนี่ย อุ๊ย <laughs> ขึ้นมาลูก ขอให้ นี่ถ้าผ่านมือจินได้ก็คือทนทานนะคะทุกคน เดี๋ยวจินขอขยับขยายก่อนตอนนี้ ต้องใช้แรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าจินไม่รู้มันจะออกไหม ออกดีไหม หรือว่าจิน โอ้มัน เฮ้ย อ๋อ นึกว่าหักใช่ไหม ไม่หักนะ ออกมาแล้ว นี่ แล้วเราก็จะใส่นี้ลงไปนะ แต่เดี๋ยวจะเอาให้ดูสวิตช์ก่อน เป็นสวิตช์สีม่วงนะคะทุกคน เห็นไหม เป็นสีม่วง เห็นไหมนะ อ๋อ เป็นสวิตช์สีม่วงนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับ red switch เลย เดี๋ยวจินจะกดให้ฟังนะคะว่าเสียงเป็นไง แต่ จินว่า มันกึ่งกึ่งระหว่าง blue กับ red switch นะ เพราะว่าเสียงก็ไม่ได้เงียบเกินไป แล้วก็เสียงก็ไม่ได้ดังเกินไปทุกคน เสียงค่อนข้างจะไพเราะเพราะพริ้งเลยสำหรับคนที่ชอบในการแบบ กดคีย์บอร์ดมันๆเนาะ สมมุติแบบเล่น Audition อะไรก็ปักปักปัก หรือว่าเล่นเกมพวกแบบ MOBA ฟังเสียงกดของตัวเอง เล่น FPS ใช่ โอ้ ทุกคน ใส่ไปแล้ว สวย สวยมากๆ เฮ้ยหนูชอบนะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะ custom คีย์บอร์ดเองได้ คือเราสามารถไปซื้อ keycap จากที่อื่น แล้วก็มาใส่ของตัว Asura Pro นี้ได้เลย คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ในราคา 3,400 บาทนะคะผมเป็นแบรนด์คนไทยเนาะ เดี๋ยวจินจะไปเสียบให้ดูนะคะว่าไฟ จินลืมบอกไปตอนต้นเนาะว่ามันมีไฟนะทุกคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวต้องไปโหลด software นะคะ เพื่อปรับสีไฟได้แล้วเดี๋ยวจินขอไปเสียบคีย์บอร์ดแป๊บนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ คีย์บอร์ดที่ เสียบไฟเรียบร้อยแล้ว <laughs> คีย์บอร์ดที่เราเสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าสีในแต่ละแบบนั้นมีสีอะไรบ้างนะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวจินจะกด FN แล้วก็ Insert หรือว่า Home Page Up Delete แล้วก็ End แล้วก็ Page Down ในการปรับแต่งรูปแบบของไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดอันแรกเลยนะคะทุกคนก็คือ ตัว Insert จะเป็นสีที่เขาเรียกว่า ค่อยๆค่อยๆดับลงแล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นนะ แล้วถ้ากดซ้ำอีกทีล่ะ อ๋อ ถ้ากดซ้ำอีกทีก็จะเป็นแบบสีค้างไว้เลยค่ะ เฮ้ย ถือว่าเป็นไฟที่ไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่นะทุกคน เป็นไฟที่รู้สึก soft ๆแล้วก็ทำให้เหมือนแบบเป็นสีพาสเทลเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบที่2ก็คือ Home ค่ะ อ๋อ เป็นไฟแบบยังไงอะตามที่เรากดนะคะทุกคน สมมติเรากดตัวนี้ก็จะไปฝั่งนู้น กดตรงนี้ก็จะไปฝั่งนี้ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ ฝั่งนั้น อันนี้ก็จะเพลินๆเหมือนกด bubble ที่เราชอบเล่นกันในสมัยเด็กๆ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Page Up ค่ะ เฮ้ย แบบนี้เหมือนกระแสน้ำเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เหมือนคลื่นน้ำที่กำลังไหลไปไหลมา แล้วลองกดอีกที อันนี้เหมือนแบบเหมือนไหลออกจาก ทุกคนดูค่ะ เหมือนเขาไหลมาจากข้างๆ แล้วก็มารวมกันตรงกลาง แล้วก็ไหลออกไปข้างนอก เหมือนแบบปล่อยพลังขึ้นเต่า อุ้ยสวยสวยถือว่าเป็นแบบ จินไม่ค่อยเคยเห็นคีย์บอร์ดที่มีลูกเล่นอะไรแบบนี้เลยนะแล้วนี่คือคนไทยทำนะทุกคน ลองกดดีๆนะคะ อันนี้ก็จะค่อยๆไล่เฉดไปเหมือนยังไงอะค่อยๆสว่าง ค่อยๆสว่าง ค่อยๆสว่างแล้วก็ดับ ไหนลองกดอีกที อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเทไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเลยค่ะตะกี้มันค่อยๆสว่างแล้วดับใช่ไหม อันนี้ก็คือ ค่อยๆไป ค่อยๆไปเหมือนน้ำทะเล โอ้สวย สวยนะ อุ้ยทุกคน อันนี้ดี อันนี้เหมือนแบบเป็นเจ้าหญิง <laughs> อันนี้สีสวยแบบสวยๆมากเลยอะ คือมันไม่ได้เป็นสีที่ออกแสบตานะ แต่มันเป็นสีพาสเทลอะทุกคน คือในกล้องว่าสวยแล้ว แต่ในชีวิตจริงตอนนี้จินแบบ ว้าว คือไม่เคยเห็นสีอะไรแบบนี้เลยอะ แล้วมันก็ค่อยๆไหลด้วยนะ แบบ เห็นปะ มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะทุกคน คือมันค่อยๆแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แต่แบบเนียนๆอะเนียนตา เฮ้ย อันนี้จินซื้อเพราะสีนั่นแหละ แล้วก็ เพจดาวนะคะ เพจดาวก็จะไปเร็วกว่าตัวดีๆเนาะ เห็นไหมว่าสีมันจะเทไปค่อนข้างเร็ว ฟุ๊บ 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 ไหนลองกดอีกที อ๋อ กดอีกทีก็จะเป็นสีค้างนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะ มี3แบบเลยเหรอเนี่ย กดอีกทีก็จะเป็นแบบสีค้างก่อน แล้วก็กดอีกทีก็จะเป็นสีไหลๆ สีพาเทลที่ไหลๆไปมานั่นเองนะทุกคน เฮ้ย ถือว่าเขาทำดีมากเลยนะ แล้วก็ไฟนี่สามารถปรับสีได้นะคะ ว่าจะเอาเข้มหรือว่าจะเอาอ่อนกว่านี้ ตรงนี้จะมีปุ่มให้ปรับนะคะ ว่าจะเอาไฟสีอ่อนหรือว่าสีเข้มหรือว่าปรับเสียงนะคะ สามารถ เลื่อนนี้ได้เลย อันนี้เป็นปรับไฟเห็นไหมทุกคน ว่าจะเอาไฟเข้มหรือไฟอ่อน แล้วก็สามารถล็อกได้ค่ะ จะได้ เห็นไหม พอล็อกปุ๊บ ก็จะยุ่งไม่ได้ละ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ของแบรนด์คนไทย เดี๋ยวจินจะลองเข้าเกมแล้วก็ลองไปเล่นดูนะคะว่าการตอบสนองมันดี แล้วก็เวลากดปุ่มมันเป็นยังไงเนาะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปโดนยำตีนกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวจินจะกด deathmatch ไปก่อนเลย ไม่มี war มาทางนั้น
Because we're the best. Don't any of you forget that. Let's make some chaos. Stuff out.
แล้วก็ จินว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยนะแต่พออุ๊ย ไม่น่าขี้โม้เลย
Boom.
ทำไมต้องรอยจิน อุ๊ย อร่อยมาอร่อยกลับไม่โกงนะทุกคน ทำไมต้องทำกับจินแบบนี้ด้วย ฮะ
Three for me.
เฮ้ยหนาขึ้น
Got one. Got one. Get away from me. Three for me.
โอ้ยตามไอ้หนึ่งไม่ทันอ่ะเอ้ยแต่ได้ช็อตเท่ๆอยู่นะ เอามีดไปปาดหน้าคนมาหนึ่งที เอา เอช เฮ้ยถือว่าจินว่าถนัดเลยเพราะว่าจินชอบใช้คีย์บอร์ดแบบนี้อยู่แล้ว คีย์บอร์ดที่ไม่ค่อยมี numpad นะทุกคนจินลืมบอกไปตั้งแต่แรกเขาเป็นคีย์บอร์ดที่ เขาเรียกว่า TKL นะคะก็คือ Ten Keyless นั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคีย์บอร์ด LOGA รุ่น Asura Pro นะคะ จินว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลย ในแบรนด์ของคนไทยนะคะ นี่ ให้ดูอีกทีหนึ่งชัดๆ สวยมากๆ ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดนะคะ ที่เป็นรุ่นของตัว TKL อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น RGB แล้วก็สีขาว สวยปรับสีไฟเองได้ Custom Keycap หรือก็ Custom ไฟเองได้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ LOGA Asura Pro นะคะ 3,400 บาท แบรนด์คนไทย ขายเต็มที่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบรนด์คนไทยนะ จินก็ไม่ได้แบบจะเข้าข้างว่าคนไทยก็ต้องซื้อของคนไทยอะไรอย่างนี้ แต่คือเขาทำออกมาได้ดีค่ะ จินก็สนับสนุนเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ แล้วก็จะมีอะไรมา REVIEW หรือว่ามาลองอะไรอีกก็ติดตามใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย